อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อ๋ออันนี้ไม่ปลูก เอ๊ะมีข้าวปลูกด้วยอ่ะ ตกสไลด์ด้วยมือเปล่า ทีนี้เรื่องมีอยู่ว่าสไลด์บอลเราไปทำอะไรเนี่ย เพชร จะเอาสไลด์บอลไปทำอะไรเนี่ย
อะไรบอล
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม งงแล้วกันนึก
ไม่ ได้เกิด ไม่
แล้วมันทางเข้าดันเจียนมันอยู่ไหนมั่งเนี่ย
จริงในแผนที่ใหญ่มันจะบอกทุกอย่าง
แผนที่อยู่ไหนวะ
เป็นรูปภาพ
เห็นละ
แบบนี้ปริศนาเยอะมากเลย
อืม
ต้องใส่กล่องเสียงเพลงอ่ะมันจะให้หาบ้านจะเปิดประตู ให้อะไรแบบนี้
เอ้ยวัวมันปีนกล่องนี้ออกไม่ได้ใช่ไหม อ๋อชิบหายแล้วออกได้ แม่งให้วัวปีกันเยอะๆก่อน เรื่องอะไรไม่สำคัญเท่าเรื่องวัวปิ้ง ตอนนี้มี5 ตัวละ แม่งตีให้เต็มคอกเลย
บ้านพัมกินว่ะบ้าน
อยากรู้จังทำไมสไลด์บอลถึงกินไม่ได้
เฮ้ยบ้านนี้มันไอวิทนี่ว่ะ
นั่นแหละเจอแล้วใช่ไหม ระวังนะเธอ
แม่งแหลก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 กระตุกกระตุกกระตุก
คืนนี้เราจะนอนสักกี่โมงดีล่ะเพชรโก
อะไรเนี่ยกระตุกชิบหาย
อันนี้ต้องถามดูจิตสัมผัส อะไรทาง
ไม่เกี่ยวโว้ย น่านตายเลย
ตายกับวิ
ไม่
เอ้ยอย่าลืม มันเป็นเพราะว่ามีพลังวิเศษไม่เก่งกระตุก
นี่ก็เป็นตัวที่เราน่าที่เราจะเจอ
ความคิดไม่ค่อยบรรเจิด
ถอดรองเท้าอย่างเดียวแล้วเริ่มต้น
โอเคต่อไป ทำไมไม่มีใครคิดจะเผาปลาเลยวะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมาไว้ตรงนี้ทำไม
ทำไปคนเดียวเก็บถอดเลย
เนี่ยเอ้ย เผาปลาไก่เผาเนื้อเนี่ยทำไมไม่มีใครแม่งเผาเลยวะ
อ๋อนี่ไง shop ขายอันเดียวก็ไป shop ได้
ขาดอะไรหรอ
ขาดอ๋อมันต้องการ8 อัน star star 8 อันถึงจะไป
อะไรล่ะ
shop ได้
อือหือ เงินไม่ไป แล้วในช็อปมันมีอะไรบ้างปะ
shop นี้จะเป็นร้านค้าเลยแบบซื้อของซื้อขายของเลย
แล้วมันจะดูตังไงวะ
ก็ emerald อาจจะเป็นอะไรที่มันมีค่าพอๆกัน
อ๋อ ไม่รู้นะเผาเนื้อก่อนเรื่องถึงเพราะว่า
ด้านนอกนี้แขกมาเต็มบ้านเลยอะ
อ๋อลืมไปอยู่นะว่ามืดแล้ว
เอาซอมบี้ออกเถอะขอ
หื
เอาซอมบี้ออกเถอะ
อยู่หน้าบ้านเหรอ
ไม่ใช่ เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตรงหน้าออกเถอะมันก็ปิดหน้ามัน
คาวาอิเน่
เลย ล้างค่า จากบาง
แค่ละสิ
มันแหลกแหลก
ไอ้นี่โดนตีติดพิษแบบไม่รู้เรื่องเดินเดินเอื้อ ตอนแรกสวดมนต์ภาวนาบอกว่าตัวเองตายนะสุดท้ายก็ไม่ตายโคตรเทพเลย
มีชื่อว่าเลย
เวล20แล้วเว้ย
เลือด41อ่ะ
เชอจะแอบไปกดหลอดEXP อ่ะ
ผมกดหลอดที่ผม ใช้ที่ผมมี
อันนี้ไม่กดเนาะ
ดูได้ คือว่าผมไปดันไปกดไป กดเลย ไม่
แล้วอี
แต่ที่กดปุ๊บผมก็เอามาใช้แล้ว เอามาใช้แล้วเอามาใช้ทำ
ได้ ตาม
มาใช้เป็นชื่อ pickaxe แล้ว ใช้เยอะอยู่ใช้จนจะหมด
หอ
โอ้นี่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สวยงามมากเป็นบ้านแฝดติดกันสองห้อง
นาวมาต่อกับบ้านของเราจริง
ถ้าต่อก็ข้ามโลกอ่ะ
เสียดายจัง ไว้ลูกต้นมาลองจะถามลูกต้นมาแล้วกันนะคือลูกต้นอาจจะชอบเห็นบอกเบื่อ
ชอบอะไร มีดันเจียน
สู้ๆตอนนี้แม่หาดาวให้ลูกไม่ได้ก็นั่งทับดาวให้แล้วกัน เผาเสร็จเรียบร้อย ใครจะเอามาเอานะเพราะว่าเผาให้เรียบร้อยแล้ว
นั่นเหรอ ให้อาบน้ำนานนะ
ใช่ นี่
เข้าได้แต่เสือกออกไม่ได้
เสือกประตูบ้านกู เกือบโดนซอมบี้พังประตูบ้านแล้วไง เสือกประตูบ้านกูเสือก skeleton บุกชิ อยู่หน้าบ้านเลยน่ารักจริงๆอุ้ยมันมีแบบแผนนะเว้ยให้ซอมบี้มาเคาะประตู บุก skeleton บุก โหดร้ายสัตว์ แถวนี้ต้องมี spawner skeleton แน่เลยเยอะแยะ
ด้านไหนไปดูกันยังไง
อ๋อไปแล้วประตูเยอะมากกลัวหลงเลยออกมา
ด้านไหนนะ
อ๋อ
ไอ้ที่ว่า
ด้านข้างบ้านเนี่ย
อ๋อด้านข้างบ้านเราไปแล้วเราสำเร็จหมดแล้วทุกห้องสำรวจหมดแล้ว
มีอะไรบ้าง
ได้ Nether Star มา
อ๋อ
เนี่ยเราเจออีกดันหนึ่งแล้วเนี่ย
แล้วสีดำๆมันมีอะไรอ่ะ ไอ้ที่เป็นบ้านแปลกๆสีดำๆอ่ะ
บ้านอะไรนะ
ที่ว่ามันอยู่แถวไอ้บ้านกลางน้ำอ่ะ
อ๋อโรฟิลิกา มีบอร์ดเป็นบ้านอะไรบ้างนี้อยากไม่ให้
เราเพิ่งรู้วันนี้แหละว่าปลวกมันอยู่ในหิน
กูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ไม่ที่จริงมาแหละมัน เป็น แมลงสามง่ามเฮ้ย รู้สึก
มันก็จี
ไม่สามง่าม
แมงกุจิมอยู่ในที่แต่ลูกชายลูกสาว
อ๋อเหรอ
ป่ะ
จ้ะ
อย่าบอกว่าเด็กเผลอไปกินมันอ่ะ
ยังไม่เคยกินนับ
ก็ดีไปลูก
แต่อยากลองอ่ะ
เคยกินเลยลูกตามขี้มีเยอะแยะลูก ตอนนี้แม่ก็ปวดขี้เลยแม่เขาไปขี้ตั้งไว้ให้
เดี๋ยวให้พี่เพชรกินก่อนดีกว่า
งั้นก็แม่เป็น
อย่าวนเข้าเรื่องขี้เดี๋ยวแม่ปวดขี้อีกรอบก็ชิบหาย
หนูอยากให้พี่เพชรกินก่อนนะ
อยากรู้ว่าดาบ อะไรเนี่ยเอามาใช้หน่อยนะดาบไม้ ดัเรืองแสง ใช้แล้วจะมีอะไรเนี่ยเขาใช้ปุ๊บพังเหรอ
ใช้แล้วจะบินได้
ไม่แน่แล้วลูกเช้าแล้ว
เจอแล้วจะกลายเป็นซูเปอร์แมน เจอละ ฉันเกียนเข้าไปแล้วนะ
ผู้ทดลองชึบ อะไร
แต่หัวสตีฟ อาจจะไม่ใช่ dungeon ก็เป็นได้
มันขู่แล้วทางอ้อมหัวคุณสตีฟขึ้นมาตั้งเลยนี่เจอแล้วผู้ทดลองใช้รายแรก
ตีหัวซอมบี้หัว skeleton
ถึงกับติดไฟหรือเปล่าวะ ติดอะไรไม่รู้ว่าเราอ่านไม่ออก อ้าวเหี้ยไม้พังเลย
เราไม่เล่นตามเกมของพวกเองหรอก ผมคุยกับไอ้พวกคนวางกำดักนะมันมีกำดักเชือกฉะนั้นเราก็ต้องตัดเชือกทิ้งไป
เราขี้โกงที่เหี้ยกันอย่างนี้นี่เอง
ไม่เราตัดด้วยกันต้องตัดด้วยกรรไกรนะเพราะถ้าตัดด้วยอย่างอื่นก็โดน ไปเต็ม
ดันนี้สั้นมาก
โอ้ เฮ้ยทำไมใส่หัวสตีฟอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยทำไมเป็นหัวสตีฟกันอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยนี่มันดันสตีฟด้วยว่ะ
อืม อืม
ไปโฮม
อืม
ซ่อมบ้านด้วยลูกซ่อมบ้านด้วยลูก
อืมอืมอืมทำไมมันรวดเร็วอย่างนี้ระเบิดเร็วมาก
จึ๊บ
เฮ้ย enchant ด้วยไอ้ตัวนี้
มันระเบิดได้รวดเร็วมากเพชร
อะไรระเบิด
creeper ฟันไปทีเดียวแล้วจะหนีมาตูม
เนี่ยไอ้บ้านดำๆเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
มันเร็วมากอะ
เดี๋ยวแอบเข้าไปสำรวจหน่อยลืมไปจะมาของกิน
มีอะไรวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
อ๋อเป็นบ้านโจรนี่เองพอมีทีมอุ้ย protect ต้องมีอยู่ protect เท่ากันเลย เอานี้ดีกว่าเอาเสื้อโจรดีกว่าดูดีมีสกุลกว่า
กลับ ดูดีมีสกุลดูดีมีสถุน
ตระกูลเราไม่มีดีสักคนเลย
ต้องดูอย่างแม่ลูกแม่มีดีเหลือน้อยนิด เอาปลา
แต่เบ็ดเทพ
ตอนนี้
ประมาณนั้นแหละครับ
ธนู แบบนี้ อะไรเก็บของไร้สาระก่อน ซ่อมบ้านตลก
ขนาดดาบเทพนะมันจะพังดาบเทพจะพังแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
ใช้ไม่ทันถนอม
โอ้เจอ skeleton เลยผู้ใช้รายแรกอยากรู้ว่ามันจะเป็นอะไรที่สุด นั่นไอ้เหี้ย
ไอ้ผู้ใช้รายแรกได้ฆ่าคุณแล้ว
เฮ้ยเราเพิ่งลืมไปเราไม่มีไม่หัวใจ วิ่งไม่ถึงเหี้ยจบ อย่าตาย
ไม่ทันเต็มหลังเบอร์
เอาใหม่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 วิ่งใหม่วิ่งใหม่ ไปหาผู้ใช้รายแรกใหม่เซลล์คนนี้ตื้อมาก มันอยู่ไหนล่ะแต่ว่าจะบอกโดนเผาตายแล้วนะ
มีหมูด้วยนี่ฆ่าหมูทั้งสองตัวกินไป นี่ห้องครัวนี่ว่ะ
ยิงไม่โดนหรอก เอื้อโดน
โอ้ชุดเกราะโปรเทค
นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้โหยิงสองทีดับ ยังไม่รู้เลยว่ามันยิงแล้วมันได้อะไร มันขึ้นฟองอะไรก็ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้เราโง่
ฟองอะไรงะ
บอกไม่ถูกกันอ่ะ
หนูอยากรู้งะ
ก็แม่บอกไม่ถูกอ่ะ
เพชรโกงงับ
อะไรครับ
เนี่ยไอ้ท้ายเป็นเถาวัลย์ลงไปเนี่ย แม่ลงไปเนาะเกิดตายก็ไปเกิดที่บ้านแม่ โอ้เฮียแบบ
ทางที่เป็นเถาวัลย์เบิดลงไปแล้ว monster เต็มเลย
ใช่เต็มจริงด้วย
นี่แหละที่ได้ดาบเทพมาก็เพราะตรงนั้นเนี่ย
อะไรแม่งทำให้ monster กระเด็นไม่ใช่กระเด็นธรรมดากระเด็นที่เฮียด้วย
นะ
กัด
อ๋อไอ้ดาบนั่นน่ะนี่ดาบเทพก็ได้มาเนี่ย
ระเบิด ดาบกระเด็นดับ
แม่งกระเด็นเทเหี้ยทำติดไฟด้วย เอ้าบอสไม่อยู่โหก็ล่าเลย
เฮียเลย
ไหนวะ
ไหน อะไรมั่ง
บัลลังก์เทพอยู่ไหน
ทางนั้นมี creeper ไอ้นี่คือตก map หรือเปล่าเนี่ยไอ้สีฟ้าเนี่ย เย็บเป็ด
โหคิงออกมาแล้ว
monster เต็มเลยกลับบ้านเหอะกูไม่อยู่แล้วกลับบ้านแล้วลาก่อน
แม่งชิบหายอ่ะตัวนี้ นี่ขนาดใช้ดาบเทพนะ ตอบชุดเกราะเทพให้เราด้วย ดาบอะไร เกาะโปรเทคไอวี ไม่เอาดีกว่า
เพ
กางเกงโปรเทคไอวีโอเคทิ้งไป ไป
ชรเอาไว้ตานออก
เกาะ ไอวีเทคไอวีเหมือนกันเอานี้ดีกว่า มัวกันไม่
ดันน้ำแข็งมายังเพชร
ฮะ
ดันน้ำแข็ง
แต่น้ำแข็งเนาะมาแล้วตอบคำถามผิดโดน damage เต็มๆ
เดี๋ยวขุดเจาะอ่อนขุดเจาะ
ฆ่าบอสได้แล้วต้น
เอ้ย
นั่นออก ได้อาวุธเทพเต็มเลย
นี่แตงโมลูกแรก
ทิ้งดาบอันหนึ่งแล้วเอาดาบเทพมาดีกว่า
มาแล้ว
มีดาบไม้ทิ้งไปดาบไม้กันค่ะ
มีไฟกัดเลยอ่ะ แสดงว่ายังมีกัดยังเหลืออยู่ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยบ้านสวยอ่ะ เยี่ยเดี๋ยวไปลามทำก่อน แย่ โอ้ยแย่แย่ ไฟลามไม่ดีไม่ดี บ้านสวย
หนักมาก แอปเปิล แอปเปิลอีเดน
มันไม่ใช่แอปเปิ้ลนะมันโอ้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 เจอ iron เจอ iron ในดงไฟเลยอะ เสียงจริงๆแล้วเนี่ย
มันดีขึ้นมาก